ครับขอสวัสดีบรรดาผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมที่พิเศษยอดเยี่ยมนะคะ ให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
มัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 23 ส่วนเมล็ดซึ่งหว่านตกในดินดีนั้น ได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและเข้าใจ คนนั้นก็เกิดผล100เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 30 เท่าบ้าง กิจการบทที่ 17 ข้อที่ 11 ยิวในเมืองนี้มีใจยอมรับมากกว่ายิวในเมืองเทสโลนิกา เพราะพวกเขารับพระวจนะด้วยความอยากรู้และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจริงดังที่กล่าวหรือไม่ 2 พงศาวดารบทที่ 12 ข้อที่ 14 และพระองค์ทรงทำความชั่วร้าย เพราะพระองค์ไม่ได้ตั้งพระทัยที่จะแสวงหาพระยาเวห์ 2 พงศาวดารบทที่ 30 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 27 ผู้ตั้งใจแสวงหาพระเจ้า คือพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกเขา ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎของความบริสุทธิ์แห่งสถานนมัสการนี้ พระยาเวห์ทรงฟังเอเสคียาและทรงรักษาประชาชน แล้วประชาชนอิสราเอลที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ถือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ7วันด้วยความยินดีอย่างยิ่ง และคนเลวีกับปุโรหิตสรรเสริญพระยาเวห์ทุกๆวันด้วยเครื่องดนตรีที่ให้เสียงดังถวายแด่พระยาเวห์ เฮเสคียาทรงกล่าวหนุนใจคนเลวีทุกคนที่แสดงฝีมือดีในการปฏิบัติพระยาเวห์ ประชาชนจึงรับประทานอาหารในเทศกาลเลี้ยงนั้น7วัน และถวายเครื่องบูชาเป็นเครื่องสันติบูชา ทั้งขอบพระคุณพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของพวกเขา แล้วชุมนุมชนทั้งหมดก็ตกลงกันที่จะถือเทศกาลเลี้ยงต่ออีก7วัน พวกเขาจึงถือเทศกาลเลี้ยงต่ออีก7วันด้วยความยินดี เพราะเฮเสคียาพระราชาแห่งยูดาห์ประทานวัวตัว 1,000 ตัว และแกะ 7,000 ตัว แก่ชุมนุมชนให้เป็นเครื่องบูชา และพวกเจ้านายก็ให้วัวผู้ 1,000 ตัว และแกะ 10,000 ตัว แก่ชุมนุมชน ปุโรหิตจำนวนมากมายก็ชำระตัวให้บริสุทธิ์ ชุมนุมชนทั้งหมดของยูดาห์กับบรรดาปุโรหิตทั้งหมดทั้งคนเลวี และชุมนุมชนทั้งหมดซึ่งมาจากอิสราเอล รวมทั้งคนต่างด้าวที่มาจากอิสราเอล และที่อยู่ในยูดาห์ต่างก็เปรมปรีกัน จึงมีความยินดีอย่างยิ่งในกรุงเยรูซาเล็ม เพราะตั้งแต่สมัยของซาโลมอน พระราชโอรสของดาวิดพระราชาแห่งอิสราเอล ไม่เคยมีอย่างนี้ในกรุงเยรูซาเล็มเลย แล้วบรรดาปุโรหิตและคนเลวีลุกขึ้นอวยพรประชาชน เสียงของพวกเขาก็ไปถึงพระกัน และคำอธิษฐานก็ไปยังที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ครับ
ค่ะขอบคุณมากวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ามีจิตใจสูงกว่า ในข้อพระคัมภีร์หลักวันนี้ก็คือมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 23 ส่วนพืชซึ่งหว่านตกในดินดีนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะนั้นและเข้าใจคนนั้นก็จะเกิดผล100เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง แล้วก็ 30 เท่าบ้างและในพระคำของพระเจ้าในกิจการบทที่ 17 ข้อ 11 ในแพทย์ลูกาซึ่งได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เปรียบเทียบชาวยิวที่ได้ยินพระคำในเมืองหนึ่งกับชาวยิวที่ได้ยินพระคำในอีกเมืองหนึ่งมีอยู่2เมืองนะคะ แล้วก็พระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าคนเหล่านั้นในเมืองเบโลอาชาวยิวเมืองนั้นมีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสโลนิกาด้วยเขามีใจเลื่อมใสรับพระวจนะของพระเจ้าและค้นดูพระคำของพระเจ้าอ่านศึกษาพระคำของพระเจ้าทุกวันหวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจะจริงดังกล่าวหรือไม่คนเหล่านั้นในเมืองเทสโลนิกามีคำตอบก็คือตอบสนองที่แตกต่างออกไปในเรื่องพระคำในเรื่องข่าวประเสริฐพระเจ้ากำลังเปรียบเทียบคนทั้งสองเมืองนี้ให้เราเห็นว่าแตกต่างกันอย่างไรเราก็คงทราบดีนะคะผู้คนมากมายทั่วโลกไปคริสตจักรไปโบสถ์เดียวกันฟังเทศนาเดียวกันนมัสการที่เดียวกันร้องเพลงเดียวกันรับประทานอาหารที่โบสถ์ก็อาหารเมนูเดียวกันทุกอย่างมันเหมือนจะได้คำตอบว่าน่าจะเข้าใจเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะเป็นเรื่องที่เราเกิดผลได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะแต่ละคนเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมหัวใจของเขาสำหรับพระคำหลายคนเข้ามาเพื่อบางสิ่งบางอย่างจุดประสงค์แตกต่างกันสำหรับสองเมืองนี้ไม่ว่าจะเป็นเมืองเทสโลนิกาหรือเมืองอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองเบโรอาแตกต่างกันตรงไหนจิตใจเตรียมหัวใจ เบโรอาพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิบายว่าเขามีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสโลนิกานะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้พี่น้องดูตรวจสอบดูจิตใจของเราเป็นเหมือนเทสโลนิกาหรือเป็นเหมือนเบโรอาพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่ามีจิตใจสูงกว่าเมืองเทสโลนิกา เพราะอะไรก็เพราะว่าเขาเตรียมหัวใจของเขาแตกต่างกันเบโรอาเนี่ยมีจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธาพระวจนะเปิดใจกับพระวจนะแสวงหาตั้งอกตั้งใจเลยว่าจะเป็นคนที่ให้หัวใจของเรานั้นนะรับพระคำเต็มที่เปิดใจต่อพระวจนะแสวงหาพระคำของพระเจ้าคือแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังจริงใจ เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ดีก็คือพระวจนะ ส่วนพืชซึ่งหว่านตกในดินดีนั้นได้แก่บุคคลที่ได้ยินพระวจนะ ใจที่จะรับพระวจนะยังไงเราก็ไม่ได้รับพระพร เพราะว่าเราก็จะได้รับอย่างอื่นไปแทน รับสภาพความเป็นมนุษย์ที่เป็นเนื้อหนังของแต่ละคน วันนี้ถ้าเราเปิดใจเตรียมหัวใจของเราเพื่อจะรับพระวจนะ แม้นว่า มันจะมีขวากหนามมากมาย ผู้คนที่แตกต่างจากเรา อารมณ์ที่แตกต่าง สายตาที่แตกต่าง บุคลิกภาพที่แตกต่าง ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไร เพราะว่าเราไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านั้น เรามาสนใจพระวจนะ เราต้องการพระคำ เราต้องการได้ยินเสียงพระเจ้า เราต้องการเข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านผู้รับใช้ ผ่านคริสเตียนที่หนุนใจด้วยพระคำ เพราะฉะนั้นเรามาโบสถ์เนี่ย เราก็จะเห็นอะไรที่แตกต่าง เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับจิตใจของผู้คน บางคนมีจิตใจไม่ได้แสวงหาพระเจ้า แต่เขามาเพราะว่าความคุ้นเคย เคยชิน หรือมาแสวงหาเรื่องความปรารถนาเนื้อหนังก็เป็นไปได้ ก็เลยแตกต่างกันตรงนี้ แตกต่างที่จิตใจของเขาเปิดไม่เปิด ถ้าเปิดพระวิญญาณก็จะบอกว่าท่านมีจิตใจที่สูงกว่า นะคะวันนี้ถ้าเราเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการอ่านพระวจนะส่วนตัวด้วย การเรียนพระคำเราไม่ได้มาเพราะว่าเรามาทำพิธีศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์พิธีรีตองอะไรก็แล้วแต่คำว่าพิธีเนี่ยก็ทำขอไปทีนั่นแหละแต่สำหรับจิตใจของผู้คนที่เป็นจิตใจที่เลื่อมใสศรัทธาพระวจนะ พระวิญญาณบอกว่ามีจิตใจสูงกว่า เขาต้องการที่จะรู้พระคำจริงๆหิวกระหายพระคำเปิดใจของเขามาตั้งแต่อยู่ในบ้านเตรียมตัวพร้อมแม้ว่าอะไรจะมาขัดขวางก็ไม่สามารถจะขัดขวางคนแบบนี้ได้คนที่มีหัวใจคนที่มีจิตใจที่สูงกว่าที่สูงส่งเพราะเขาตั้งใจว่าเขาจะมารับพระคำเขาต้องการอาหารเขาต้องการเมนูที่พิเศษจากพระเจ้าถ้าเราคาดหวังว่าเมื่อเรามาหาพระเจ้าเราจะพบพระเจ้าเราจะได้ยินพระวจนะเราจะได้รับพระคำของพระเจ้าเราจะเป็นคนที่แตกต่างเพราะหัวใจของเราเตรียมพร้อมนี่คือกลุ่มหรือบุคคลที่มีจิตใจที่สูงกว่าชาวเมืองเทสโลนิกาก็คือเบโรอานี่คือตัวแปรที่บ่งชี้ด้วยว่าเขามีใจเลื่อมใสศรัทธาต้องการรับพระวจนะของพระเจ้าผ่านศิษยาภิบาลผ่านอาจารย์ผ่านของประทานผ่านการเจิมพระเจ้าแต่งตั้งผู้รับใช้หรือผู้ที่พระเจ้าทรงเจิม เราต้องให้ความสำคัญเราต้องเห็นคุณค่าเราต้องเห็นคุณค่าการเจิมที่พระเจ้าส่งมาคนที่มีการเจิมคนที่พระเจ้าทรงเจิมคนที่พระเจ้าแต่งตั้งเขามาเนี่ยไม่ใช่เขามาเองแต่พระเจ้าเลือกสรรพระเจ้าเลือกปุโรหิตพระเจ้าเลือกผู้เผยเลือกอัครทูตเลือกศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้ประกาศมันไม่ใช่การแต่งตั้งของมนุษย์มันเป็นอาณาจักรของพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงเลือกเขามาถ้าเราเปิดเราก็จะเปิดต่อพระวจนะสำคัญนะคะการที่เรามีสายตาฝ่ายวิญญาณก็คือการที่เราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณเราจะมองคนของพระเจ้าแตกต่างจากคนทั่วๆไปนะคะและคนที่เปิดใจต่อพระวจนะเปิดใจต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมองคริสตจักรแตกต่างมองคริสเตียนแตกต่างจากผู้คนทั่วๆไปเพราะอะไรก็เพราะว่าพระวิญญาณนั่นแหละเปิดตาหูตาใจตาฝ่ายวิญญาณให้กับเขามีพี่น้องที่มาเชื่อใหม่เขาเคยได้ยินพระวจนะ ได้ยินข่าวประเสริฐมานานแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจไม่ได้เห็นความดีของพระวจนะไม่ได้เห็นคุณค่าพระวจนะไม่เห็นคุณค่าพระเยซูไม่เห็นคุณค่าข่าวประเสริฐเลยและก็ไม่เห็นคุณค่าโบสถ์เลยแล้วก็ดูถูกคริสเตียนดูถูกโบสถ์ดูถูกพระวจนะด้วยซ้ำแต่ช่วงเดือนพฤศจิกาเราได้มีโอกาสไปประกาศแล้วเขาบอกว่าเขาเปิดใจ พอเขาเปิดใจเท่านั้นแหละเขาเข้าใจพระวจนะเพราะฉะนั้นการเตรียมหัวใจการเปิดใจสำคัญมากถ้าเราไม่เปิดใจต่อพระวจนะแม้ว่าเราจะมาโบสถ์20รอบต่อวันเนี่ยคุณก็ไม่ได้รับพระวจนะคุณก็ไม่ได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าหรอกเพราะว่าอะไรใจของเราไม่ได้เปิดต่อไม่ได้เลื่อมใสต่อพระวจนะไม่ได้ศรัทธาพระวจนะใครจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปแต่ฉันยังเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมเนื้อหนังเหมือนเดิมอารมณ์ร้ายเหมือนเดิมปากของเราก็พูดแต่หยาบคายเหมือนเดิมความรุนแรงก็เหมือนเดิมไม่มีคำว่าเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะใจเราไม่เปิดต่อพระวจนะจะไม่เกิดผลค่ะนิสัยการโกหกการหลอกลวงการทำบาปการคิดชั่วร้ายการปองร้ายขมขื่นไม่อภัยโกรธเกลียดชิงชังอาฆาตแค้นพยาบาทยังอยู่กับคนคนนั้นเพราะอะไรเพราะจิตใจของเขาไม่ได้เปิดเขาไม่ได้เตรียมหัวใจที่จะมารับพระวจนะจิตใจของเขาไม่ได้สูงใจแคบใจมืดใจบอดใจดำไม่ได้มีอะไรที่จะช่วยให้เราได้รับการปลดปล่อยรับการเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ได้เปิดใจต่อพระวจนะถ้าเราไม่ได้เตรียมหัวใจของเราเพื่อพระวจนะเราก็ยังเป็นตัวของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากการมาโบสถ์ของเราจะเปลี่ยนไปและการใช้ชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนแปลงและการเจิมก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อเราเปิดใจต่อพระวจนะ จะเป็นคนที่จิตใจที่สูงส่งว่านอนสอนง่ายเจริญรุ่งเรืองใครที่ใส่ใจพระวจนะจะพบความเจริญเราจะไม่แข็งกระด้างต่อพระวจนะเราจะไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยความคิดของเราด้วยเนื้อหนังด้วยอารมณ์ด้วยสถานการณ์ที่บังคับเราผลักดันให้เรามีนิสัยแบบนั้นมีนิสัยเพราะว่าเราไม่ได้ตอบสนองพระวจนะเลยเราตอบสนองสถานการณ์สถานการณ์ร้ายฉันก็ร้ายสถานการณ์ดีฉันก็ดีเราไม่เคยเปิดใจที่จะให้พระคำของพระเจ้าเข้าไปในใจเราจึงไม่เปลี่ยนอย่าบอกว่าพระเจ้าไม่ดีอย่าบอกว่าโบสถ์ไม่ดีอย่าบอกว่าคริสเตียนคนนั้นคนนี้ไม่ดีเราต้องสำรวจใจของเรานี่แหละถ้าเราเปลี่ยนพระเจ้าก็จะเปลี่ยนสายตาเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติของเรา วันนี้เราต้องทำลายป้อมความคิดเหตุผลจอมปลอมทำไมบางคนมาโบสถ์คิดลบอย่างเดียวทำไมบางคนมาโบสถ์มีการเปลี่ยนแปลงพบการอัศจรรย์มีชีวิตที่ตื่นเต้นมีชีวิตชีวาเพราะว่าเขารู้ว่าพระวจนะเป็นข่าวดีถ้าเราเข้ามาในช่องทีมข่าวดีเข้ามาเราไม่ได้สนใจไม่ได้เปิดใจต่อพระวจนะจะตั้งชื่อหรูหราขนาดไหนทีมช่องข่าวดีนะเราก็จะไม่ได้ดีหรอกเพราะว่าอะไรเพราะจิตใจของเราไม่ได้เปิดยังปิดอยู่วันนี้เราต้องสำรวจว่าจิตใจของเรานั้นนะเหมือนชาวเทสโลนิกาหรือเบโลอาถ้าชาวเบโลอาพระวิญญาณอธิบายว่ามีจิตใจสูงมีจิตใจเปิดต่อพระคำ เพราะเขาเป็นคนที่เตรียมหัวใจของเขาสำหรับที่จะมารับพระวจนะใครก็แล้วแต่ได้ยินก็คือเขาเตรียมใจของเขามาเพื่อจะได้ยินพระวจนะเขาจะเกิดผลไงคะใครก็แล้วแต่ที่ศรัทธาเลื่อมใสเปิดใจต่อพระคำของพระเจ้าวันนี้ต้องเตรียมใจของเรามาว่าพระเจ้าจะพูดอะไรกับฉันวันนี้เราจะไม่ได้มาโบสถ์ว่าฉันจะพบใครมีนัดกับใครในวันนี้อาหารที่โบสถ์จะอร่อยไหมเราจะแต่งตัวแบบไหนทุกคนนะไม่ต้องสอนเรื่องนี้เพราะเรารักตัวรักชีวิตของเรารูปลักษณ์ภายนอกไม่ต้องบอกเรื่องการดำเนินชีวิตภายนอกมากเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่พบพระเจ้าเนี่ยเราจะเข้าใจการแต่งตัวแต่งกายการพูดการใช้ชีวิตกับผู้คนอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่ามีตาในสมองมีความเข้าใจในการดำรงชีวิตเราจะรู้กาลเทศะเราจะรู้ว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ยินได้ฟังพระวจนะเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจจนเอามาประพฤติเข้าใจจนประพฤติด้วยความเชื่อและพระคำพระเจ้าสัญญาว่าคนนั้นจะเกิดผล100 เท่าบางคนก็60 เท่า 30 เท่า ไม่เหมือนกันเพราะระดับการเปิดใจนี่แหละตัวแปรนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษว่าพระคำของพระเจ้าไม่ดีดีเป็นเมล็ดพันธุ์ดีไม่ฝ่อไม่เหี่ยวไม่แห้งก็ขึ้นอยู่กับเรานี่แหละแต่ละคนก็แตกต่างกันไปก็เกี่ยวข้องกับหน้าดินนี่แหละเกี่ยวข้องกับดินด้วยเกี่ยวข้องกับการเตรียมดินเตรียมหัวใจของเราที่เราจะมารับพระคำของพระเจ้านะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราตรวจสอบว่าใจของเราเนี่ยเตรียมพร้อมหรือยังสิ่งที่เราได้รับเราได้รับอะไรไปก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของเราเตรียมหัวใจของเรามารับฉันพูดถึงเมื่อคนนั้นนะคะที่เขาได้ยินได้ฟังพระวจนะแล้วเขาเปิดใจอยากจะรู้จริงๆว่าทำไมเขามาประกาศเป็นครั้งแรกที่เขาเปิดใจแต่ก่อนไม่เปิดได้ยินเรื่องพระเยซูโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเกลียดโอ้พวกศาสนาฝรั่งไม่ได้สนใจแล้วก็เกลียดทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยได้ยินพระคำ ไม่ได้ยินกิตติศัพท์ของพระเยซูเลยเกลียดไว้ก่อนแล้วนี่คนปิดใจ ของดีจะดีขนาดไหนแต่ถ้าเราปิดใจยังไงก็ไม่ได้รับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเป็นคริสเตียนจะไม่แข็งกระด้างต่อพระวจนะรับสิ่งนี้ไม่รับสิ่งนี้ฟังพระคำฟังตามเนื้อหนังพระคำตอนไหนที่เราชอบตอบสนองเนื้อหนังรับบางคนก็รับพระคำพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าโปรดปรานรับเอาแต่พระเจ้ามีพระคำตอนหนึ่งที่บอกว่าจงกลับใจเสียใหม่ ไม่รู้ว่าเราจะรับเอาหรือเปล่าพระคำของพระเจ้าเป็นเหมือนค้อนเป็นเหมือนดาบเป็นเหมือนน้ำเป็นเหมือนไฟมีทุกรูปแบบแต่ใครที่ใส่ใจสนใจพระวจนะคือเตรียมใจพระคำของพระเจ้าอาจจะเป็นไฟวันนี้พระคำของพระเจ้าอาจจะเป็นค้อนวันนี้พระคำของพระเจ้าอาจจะเป็นดาบก็ขอให้เรารับเอาให้ได้มันจะเกิดผลดีแน่นอนเพราะเป็นพระคำของพระเจ้าขอให้เราเตรียมพร้อมเตรียมหัวใจเตรียม <laughs> ดินให้ดีแล้วเมล็ดพันธุ์จะตกไปในดินดีดินน่ะมี4ชนิดดินที่ไม่ดีมีตั้ง3เนี่ยแต่เราพัฒนาดินได้ไถพรวนถอดถอนวัชพืชคือการเตรียมหน้าดินแล้วก็ใส่ปรับสภาพผิวดินว่ากันไปตามนั้นแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปจิตใจนี่สำคัญนะคะถ้าจิตใจเราแข็งกระด้างไม่เปิดพระคำจะดีขนาดไหนเราก็รับไม่ได้หรอกเราก็เกิดผลไม่ได้เราไม่สามารถที่จะเข้าใจเมื่อเราไม่เข้าใจเราก็ตอบสนองพระคำไม่ได้และไม่เพียงเท่านั้นเราก็เกิดผลไม่ได้ด้วยนี่คือความหมาย เพราะฉะนั้นการที่เราศึกษาพระคำเฝ้าเดียวหรือเข้าเซลล์หรือมาโบสถ์ ก็ขอให้เราเตรียมหัวใจของเราพร้อมที่จะรับพระวจนะมาโบสถ์เพื่ออะไร นมัสการเราก็เต็มที่เราตั้งใจมานมัสการนมัสการด้วยความเชื่อด้วยความจริงใจนี่แหละถูกต้องแล้วและก็ขอให้เราเปิดใจรับพระคำไม่ใช่เรานมัสการเต็มที่พอเรานั่งฟังพระคำเท่านั้นแหละอยู่ไม่เป็นสุขผีรบกวนนะคะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะถ้าเราไม่จดจ่อมารซาตานเนี่ยมันจะฉกฉวยพระวจนะถ้าดินนั้นเป็นถนนล่ะเมล็ดหว่านลงไปนกก็มาจิกสิคะ ถ้าใจเราแข็งกระด้างไม่เตรียมพร้อมไม่พรวนดินไม่เตรียมจิตใจของเรามารับพระวจนะมันเป็นการง่ายที่เราจะถูกมารซาตานรบกวนในขณะที่เรานั่งฟังเทศน์บางทีเราก็หลับใจเมอใจลอยแล้วก็มันถูกรบกวนได้นี่คือมีหลายคนทั่วโลกไม่ใช่แต่คริสตจักรเราบ้านเรามีหลายคนทั่วโลกไปคริสตจักรโดยไม่เตรียมพร้อมไม่เตรียมจิตใจของเขาที่จะรับพระคำ เราไม่ได้มาคริสตจักรเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันหรือมาเพื่อเป็นเพียงสมาคมสโมสรหรือหน่วยงานองค์กรไม่ใช่อันนั้นก็โลกเขาเรียกกันก็แล้วแต่แต่เราต้องรู้ว่าเรามาหาใครอย่าให้เราเป็นคนเช่นนั้นเลยขอให้เรามาโบสถ์เป็นการเตรียมหัวใจของเราด้วย ที่จะพบพระเจ้าที่จะแสวงหาพระเจ้าเหมือนกับ2พงศาวดารบทที่12 14และ30 19จงเป็นคนที่หิวกระหายพระคำให้หัวใจของเราแสวงหาพระคำอย่าให้สิ่งใดมารบกวนชีวิตของเราจากการรับพระคำเลยนี่คือสิ่งที่แตกต่างเห็นชัดเจนว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเปิดเผยสำแดงให้กับนายแพทย์ลูกาได้เห็นว่าสองเมืองนี้แตกต่างกันแบบนี้ชาวเมืองเทสโลนิกากับเมืองเบโรอาคือเขาเตรียมหัวใจที่แตกต่างเทสโลนิกาอาจจะมาเขาเรียกว่าไม่ได้ใส่ใจสนใจไม่ได้เตรียมอะไรมาเพราะความเคยชินคุ้นเคยเป็นพิธีรีตองเท่านั้นอย่าให้เป็นเช่นนั้นแต่ขอให้เราที่จะเป็นเหมือนชาวเบโรอาซึ่งเขาเตรียมพร้อมที่จะมารับพระคำไม่ใช่มานั่งเถียงพระคำ บางคนมาเหมือนชาวเมืองเทสโลนิการับพระคำไปด้วยก็เถียงในใจไปด้วยซึ่งจะไม่ก่อประโยชน์อะไรถกเถียงในใจต่อพระคำเรานะคะจะเป็นคนไม่ได้รับเพราะว่าพวกเขาไม่พร้อมพระคำของพระเจ้าเตือนก็บอกว่าไม่ดีเพราะว่าอะไรเขาไม่รู้ว่าฤทธิเดชพระคำเขาไม่รู้ว่าพระเจ้ากำลังตรัสกับเขาเตือนเขาให้เขากลับใจใหม่บางคนไม่ได้ใส่ใจสนใจในสิ่งที่พระเจ้าเตือนต้องการได้รับพระพรเท่านั้นรู้ไหมถ้าสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตของเราการที่หว่านอะไรลงไปมันก็จะมีแต่วัชพืช นะเหมือนกับดิน3ชนิดนั่นแหละเมล็ดพันธุ์ดีขนาดไหนก็จะไม่สามารถเกิดผลได้อย่าว่าแต่30เท่าเลย60เท่าเลย100เท่าเลยมันจะไม่มีอะไรที่เกิดผลเลยชีวิตของเราก็แห้งแล้งกันดารอยู่ในถิ่นทุรกันดารถ้าเรามาไม่เปิดใจไม่เตรียมใจไม่ตั้งใจถ้าเราไม่ได้พร้อมสำหรับพระคำเราก็เสียโอกาสดีๆเราจะไม่ได้พบการอัศจรรย์เราจะไม่ได้พบความจริงที่มีในพระคำไม่พบฤทธิ์เดชเพราะฉะนั้นการมาโบสถ์ของเราอย่าเป็นคนมาเสียเวลาเปล่าๆแต่มาทั้งทีได้รับพระพรได้รับการเปิดเผยได้รับสิ่งที่ล้ำค่าก็คือพระวจนะท่านจะกลายเป็นคนที่เกิดผลร้อยเท่าได้วันนี้ไม่สายเกินไปรับเอาพระคำทั้งหมดที่สอนเราจะเป็นคำเตือนจะเป็นคำปลอบประโลมจะเป็นถ้อยคำที่เปิดเผยเป็นเลม่าก็ให้เรารับเอาพร้อมสำหรับพระคำถ้าเรารับเอาทั้งหมดที่พระเจ้าทรงมีไว้สำหรับจิตใจที่พร้อมถ้าเราเป็นคนที่เปิดใจสนใจเราจะถ่อมใจรับพระวจนะอย่างถูกต้องเราจะถ่อมใจต่อพระคำของพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดาเราจะตื่นเต้นเราจะประหลาดใจในสิ่งที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของคุณของฉันด้วยเพราะฉะนั้นนะการสำแดงเรื่องนี้สำคัญมากเมื่อพระเยซูไปปรากฏที่ธรรมศาลาแล้วก็เทศนาพระคำของพระเจ้า พวกคนที่มีใจแข็งกระด้างมีหูไว้ฟังเพื่ออุดมการณ์ของตัวเองก็ต้องระวังตอบสนองพระคำไม่ถูกต้องพระเยซูมาปรากฏก็คือพระเมสสิยาที่เขารอคอยพอพระเยซูมาปรากฏพระเมสสิยามาปรากฏแล้วก็พูดเทศนาพระคำปรากฏว่าพวกนี้เขาไม่มีใจไงคะเขาก็ดูถูกพระเยซูจะเอาหินขว้างด้วยซ้ำไปนี่คือคนที่ไม่ได้เปิดใจต่อพระวจนะไม่ได้เห็นสายตาของเขามืดบอดตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเขาไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้เปิดกับพระคำเขาจึงไม่เห็นสิ่งดีเขาจึงไม่เห็นคุณค่าพระวจนะไม่ได้เห็นการเจิมที่พระเจ้าได้ทรงโปรดปรานเขาบางคนก็ตั้งกำแพงมาเลย อย่ามาสอนฉันเรื่องนี้ฉันตัดสินใจมาแล้วว่าฉันจะทำตามเนื้อหนังของฉันการมาฟังเทศการมาฟังผู้เผยเตือนหรือพี่น้องหัวหน้าเซลล์ผู้ที่รักพระเจ้าเตือนเราเราก็จะไม่รับเราก็จะกลายเป็นคนที่ดำเนินชีวิตตามอุดมการณ์ของเราเนื้อหนังของเราเหมือนเดิมมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการพบกับพระเจ้าจริงๆเราต้องเปิดใจเราต้องเตรียมใจของเรามารับพระคำอย่ามาเพื่อทำธุรกิจอย่ามาเพื่อที่จะนัดใครบางคนที่เราชื่นชอบหรือผลประโยชน์เราต้องรู้ว่าพระเจ้ามีสิ่งดีมากกว่านั้นมากกว่าเราขอและคิดได้ถ้าพระเจ้าพูดกับเราและเราใส่ใจสนใจท่านจะเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางท่านจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงเพราะฉะนั้นต้องเตรียมจิตใจหัวใจที่สูงส่ง ในการที่จะเปิดรับพระวจนะทุกเรื่องนี่คือสิ่งที่เราจะเห็นคุณค่าเตรียมหัวใจของเรานะคะฉันด้วยพี่น้องด้วยเราก็พร้อมเราพร้อมที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าในการเทศนาในการปลดปล่อยพระคำของพระเจ้าด้วยหัวใจด้วยความจริงใจทั้งอธิษฐานทั้งเตรียมตัวทั้งเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออะไรเพราะเราเห็นคุณค่าคนที่เขาเข้ามาหาพระเจ้าเราตีราคาเขาสูงเราให้เกียรติเขาจนเราต้องเทศบางคนทั้งอดอาหารทั้งอธิษฐานเตรียมทุกอย่างใช้เวลากับพระวจนะแต่คนมาฟังก็ต้องเตรียมด้วยค่ะ เพื่ออะไรคะเพื่อเราจะเจริญไปด้วยกันเพื่อพระเจ้าจะสำแดงพระองค์มาอย่างคริสตจักรของเรามาเหนือชีวิตของเราชีวิตของเราก็จะสูงขึ้นก็เรียกว่าโลกแห่งสง่าราศีโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงการอัศจรรย์หมายสำคัญก็จะเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นอย่างไม่ธรรมดาแม้ว่าเขาจะเผชิญกับความยากลำบากแต่เขาจะไม่กลัวเพราะว่าเขาดำเนินชีวิตตามพระดำรัสของพระเจ้าเพราะนั้นในข้อพระคัมภีร์สุดท้ายสดุดี143ข้อ8ขอทรงให้ข้าพงได้ยินถึงความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้าหรือทุกเวลาเพราะข้าพงวางใจในพระองค์ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงทางที่ควรไปเพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ แต่ละวันแต่ละครั้งที่เราฟังเทศนาเราขอให้พระเจ้าสอนเราไหมหรือเรามาเพื่อที่จะสอนนักเทศเพื่อที่จะสอนคนอื่นโดยที่เราไม่ได้รู้การเจิมไม่ได้รู้บทบาทเขาไม่ได้ยกตัวเองขึ้นแต่มีการทรงเรียกมีเบื้องหลังถ่ายทำไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมายืนเทศนาให้เราฟังถ้าไม่มีการทรงเลือกใครก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ขอให้พี่น้องเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะไม่ได้มองเหมือนชาวยิวมองพระเยซูอ๋อลูกช่างไม้เขาก็เลยไม่ได้พบเขาก็เลยไม่ได้เจอเขาก็เลยขาดพระวจนะเพราะสายตาของเราไม่ได้เปิดไม่ได้เห็นเพราะฉะนั้นสำคัญมากขอพระเจ้าเปิดตาใจเราขอพระเจ้าสอนเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาหูตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเราที่เราจะเห็นคุณค่าการทรงเรียกการทรงเจิมและเราก็จะเปิดใจและเราก็จะได้รับพระพรผ่านการเจิมเหล่านั้นที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งเอาไว้ในเอเฟซัสบทที่4ข้อ11ก็จะทำให้เราเนี่ยเปิดใจเตรียมหัวใจของเรามารับและเมื่อพระเจ้าใช้ปุโรหิตหรือผู้รับใช้ของพระเจ้าการเจิมต่างๆก็จะเป็นพระพรมหาศาลสำหรับเราในการที่จะเตรียมพระวจนะคำในการที่จะรับพระวจนะเราจะเตรียมหัวใจของเรามาและเราก็จะเห็นความแตกต่าง อย่าดำเนินชีวิตในวันใหม่ด้วยความคิดของเราอย่าดำเนินชีวิตในแต่ละวี่แต่ละวันด้วยความคิดของเราเองแต่ ด้วยการทรงนำโดยพระคำ โดยพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเท้าของเราจะไม่สะดุดเพื่อเราจะได้รับกำลังใหม่เราต้องเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่จะสอนเราด้วยให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาหูตาใจตาไฟวิญญาณของเราและเราก็จะรับพระพรเราจะมีความเข้าใจเมื่อเรามีความเข้าใจในพระวจนะเมื่อพระเจ้าเปิดตาใจตาไฟเราก็เป็นคนมีจิตใจที่สูงส่งและไม่เพียงเท่านั้นเราจะเป็นคนที่เกิดผล100 เท่า60 เท่า30 เท่าฮาเลลูยาข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรจิตใจของเราการเตรียมใจการเตรียมหัวใจการเปิดใจต่อพระวจนะเป็นเรื่องที่สำคัญเราต้องการพระองค์เราต้องการพบพระองค์นี่คือการแสวงหาที่แท้จริงเมื่อเราได้ยินได้ฟังเราก็เปิดใจและถ่อมใจเราจะกลายเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าขนาบวิญญาณวงจักรที่ขัดขวางพระวจนะวัชพืชหรือใจมืดใจบอดใจหินใจแข็งกระด้างเราปฏิเสธดิน3ชนิดนั้นเราต้องการเป็นดินดีเราต้องการหัวใจที่พร้อมที่จะรับพระวจนะเราอธิษฐานมอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าอวยพรค่ะ
เอเมนค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะ สวัสดีในเช้านี้ค่ะ